สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูนะครับไลฟ์สดใน TikTok นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดคนดูน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดคนดูนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า KMM นะครับKMM นะครับ th นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ เราจะเจอเว็บแรกนะครับ kmm-th.com นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับหรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับตรงนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊ก2อันด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอสมัครกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้ด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินนะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ เมนูเติมเงินตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินจะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR code นะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับ และในช่องทางชิวเพย์ตรงนี้นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็นการสแกน QR code นะครับ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆรวมถึงตู้บุญเติมก็สามารถใช้กันได้นะครับ แล้วต่อมาช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และในทุกช่องทางเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างนะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนคุณผู้ชมก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นนะครับแล้วก็อาจเติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ ดับบนตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้นี่ครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ TikTok เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอกับเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับหรือว่า live stream นะครับ S1 นะครับคุณภาพดีตรงนี้เลยนะครับก็เลือกมานะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับจะมีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมี rate ราคาที่แตกต่างกันนะครับตามระยะเวลาในการขึ้นนะครับของคนดูนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการจะให้คนดูขึ้นเป็นระยะเวลากี่นาทีนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้จะแนะนำให้ผู้ชมอ่านตรงคำเตือนนะครับแล้วก็ดูตรงตัวอย่างลิงก์ที่ถูกต้องกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับแล้วก็มาที่หน้าไลฟ์สดนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์หน้าไลฟ์สดตรงนี้ไปได้เลยนะครับที่เราเปิดมานะครับแล้วก็ นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้เขาบอกขั้นต่ำมาที่10นะครับถึง 10,000 นะครับ คุณผู้ชมต้องการจะให้คนดูเพิ่มมาเป็นจำนวนกี่คนก็ใส่เข้าไปนะครับผมก็จะใส่ไปที่100นะครับ 100เยอะไปนะครับผมก็จะใส่ประมาณ20นะครับคุณผู้ชมก็ใส่ได้เลยนะครับ พอเราใส่ปริมาณไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ และต่อมานะครับให้ผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น บริการที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามาตรงนี้แนะนำให้ผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์ไลฟ์สดไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นต้องเช็คดีๆนะครับตรงลิงก์ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์เนี่ยตอนนี้ขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ประมวลผลนะครับก่อนที่เราจะกลับไปดูยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยครับก็เดี๋ยวผมก็จะมีเมนูในเว็บไซต์มาแนะนำนะครับถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับและยัง แล้วเข้ามาใช้งานนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับหรือมีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับขอให้ผู้ชมกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีเลือก2ช่องทางนะครับในการติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีช่อง ทางแรกก็เป็นตัวช่วยเหลือนะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทาง LINE นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นี่ครับ และต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใช้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับและอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ได้เข้ามาใช้งานนะครับก็ให้ผู้ชมนะครับมาที่ เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะมีลิงก์ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ ให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง 5% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้ผู้ชมมาที่เมนูการคืนเงินกันเลยนะครับ ในเมนูการคืนเงินตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์ที่เรายกเลิกไปนะครับเขาก็จะคืนเงินเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถขออภัยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆของบริการที่เรายกเลิกมา บอกครบถ้วนเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับถ้าคุณผู้ชมยกเลิกบริการมานะครับ และต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดนะครับอยู่ที่5คนนะครับขออภัยนะครับกดผิดนะครับ ตอนนี้นะครับยอดคนดูไลฟ์สดนะครับอยู่ที่5คนตอนนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอจนยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นครบเลยนะครับแต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับผมก็จะขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นครบกันแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง25คนกันแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ